สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะคะอำเภอ อำเภออะไรนะ น่าจะบ้านบึงนะ ถ้าวุ้นจำไม่ผิด คือตอนนี้เขากำลังเริ่มขบวนค่ะ ขบวนยาวมากเลยค่ะ ฝั่งโน้น เออ ตอนนี้เขากำลังกำลังเตรียมขบวนค่ะ ยังไม่ยังไม่ไปนะคะ ตอนนี้เขายังไม่ไป เขากำลังตั้งขบวนอยู่เพราะว่าขบวนยาวมาก ไม่รู้ว่าตอนนี้ตีเล็กอยู่ที่ไหน ยังไม่เห็นตีเล็กเลย นู่นตีเล็กอยู่นู่น เสียงเครื่องเสียงดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็โคโยตี้ โคโยตี้ผู้บ่าวนะคะ ตอนนี้กำลัง รถคันนี้หล่อมากเลยค่ะ ฝนก็ตกค่ะ บรรยากาศดีมากเลยไม่ร้อน ฝนลินลิน ขบวนอย่างยาวเลย นู่น เครื่องเสียงอย่างดังเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ ดูรถหล่อๆกันไปก่อนนะคะ ว้าว มีรถอีอีแตนด้วยค่ะ เขาเรียกรถอีแตนหรือรถอีตุ๊กคุณไม่รู้นะ อย่างซิ่งเลยค่ะ เดี๋ยววุ้นจะพาไปดูใกล้ๆ โอ้ อย่างซิ่งเลย อย่างซิ่งเลยค่ะ ไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเคยเห็น คันแรกถอยเข้าไปแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคันที่สองค่ะ มีอยู่สามคันนะคะ ตามที่วุ้นเห็นนะ นี่คันที่สามนะคะ งานอลังการมากเลยค่ะ นี่จะเป็นคันที่สาม ตอนนี้กำลังจะตั้งขบวนอยู่ค่ะ ตัวเล็กก็มาด้วย ขบวนอลังการมากเลยค่ะที่นี่ พระเจ้าจัดไงเนาะ นี่ค่ะคัน โอ้ อลังการมากเลยค่ะ นี่คันที่สามนะคะกำลังจะไปต่อขบวน ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ